สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการออกแบบปกเสื้อสำเร็จรูปที่เป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งนะคะ คราวที่แล้วเราได้ดีไซน์ปกสไตล์วินเทจไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการออกแบบปกที่เป็นสไตล์ร็อกนะคะ จะเหมาะกับคนที่ชอบแนวเท่ๆนะคะ แนวเท่ๆเก๋ๆแล้วก็ออกจะมี ดุเป็นสวยดุๆนิดๆนะคะ ลักษณะของปกที่เป็นสไตล์ร็อกเนี่ยสามารถใช้กับได้หลายๆโอกาสนะคะสำหรับวัสดุที่ใช้กับเสื้อผ้าสไตล์ร็อกนั้น ส่วนที่เป็นผ้านี่เราเลือกเป็นผ้ายีนนะคะ เป็นผ้ายีนก็จะมีเป็นยีนฟอกนะคะ สีอ่อนหรือสีเข้มก็ได้นะคะ แล้วก็วัสดุต่อไปที่จะใช้กับการออกแบบปกเสื้อสไตล์ร็อกนี่ก็จะมีเป็นที่ให้เข้ากับสไตล์นะคะ ก็จะมีประเภทที่เป็น ตัวหมุดนะคะ ตัวหมุดที่เป็น สี่เหลี่ยม ตัวหมุดตัวนี้สามารถที่จะ ตัดนะคะ ตัดแล้วก็แบ่งออกมาเป็นชิ้นเล็กๆได้ แล้วแต่เราจะดีไซน์นะคะ แล้วก็จะมีหมุดที่เป็นสีทองนะคะ มีตัวป้องอ้อยเล็กๆสำหรับในการตกแต่งในส่วนที่ต้องการให้เกิดลวดลายที่ละเอียดนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นเลื่อมสำเร็จรูปที่ มีความมันวาวแล้วก็ประกอบเรียบร้อยเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยประหยัดเวลาในในการทำงานนะคะ สำหรับวันนี้เราจะออกแบบปกเสื้อที่เป็นสไตล์ร็อกที่เป็นแนว ตามตัวอย่างนี้นะคะ ในส่วนนี้นี่ อันดับแรกเราก็จะ วาง pattern นะคะของปก ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะนำ pattern ปกที่มีอยู่แล้วนะคะ หรือจะคิดลักษณะของแบบปกขึ้นมาเองก็ได้ แต่โดยทั่วไปแล้วปกที่เป็นสไตล์ร็อกนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นปกเชิ้ตนะคะ จะเป็นส่วนที่เป็นด้านปกแล้วก็ส่วนฐานนะคะ ในส่วนของ pattern นี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นด้านปกนะคะ อันนี้คือคือส่วนที่เป็นด้านครึ่งครึ่งหนึ่งของปกนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นฐานปกนะคะ ในส่วนนี้เราได้ ทดลองวาง ปกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะเป็น ขั้นตอนการทำให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ในส่วนของปกที่เป็นผ้ายีนเนี่ยเราไม่ต้องวางผ้ากาวนะคะ เพราะว่าผ้าเนี่ยมีความหนาอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราวางผ้าตัดเย็บเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะปกแบบนี้นะคะ ความกว้างยาวของปกตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำดีไซน์ได้นะคะ จะเป็นปกแหลมปกมนแล้วแต่เรานะคะ ในลำดับต่อไปจะเป็นการตกแต่งนะคะ การตกแต่งปกที่เป็นสไตล์ร็อก ซึ่งเดี๋ยวจะให้น้องโจโจโอโจนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายธิติกรหอมหวนครับผม ชื่อเล่นชื่อโอโจครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับผม
ลำดับแรกคือเราต้องดีไซน์ไว้ก่อนใช่ไหมคะ
เอ่อ ใช่ครับผมอันดับแรกเราจะลองวางวางดูก่อนครับว่าเราอยากได้รูปแบบไหน
วัสดุที่เราใช้ก็จะมี
ก็ เป็นหมุดเป็นหมุดเล็กครับ ลักษณะเป็นหมุดเล็กแล้วก็จะมีเป็นป้องอ้อยยาว แล้วก็จะมีเป็นลูกปัด
ป้องอ้อยสีทองนะคะ
สีทองครับ ใช่
ป้องอ้อยนี่ก็จะมีหลายๆขนาดนะคะ มีสีเงินสีทองสีดำก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ให้มันเกิดแนวสไตล์แบบไหน
อันนี้เราก็เริ่มที่จะวางรูปแบบดูก่อนว่า เอ้ยแบบนี้ดีไหมแบบนั้นสวยหรือยังอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะวางลองวางดู
สไตล์ร็อกในในความคิดของนักศึกษาหนูคิดว่าน่าจะเป็นออกมาเป็น feel ยังไงคะ
น่าจะเท่ๆหน่อยครับผม แล้วก็น่าจะดูแบบ มีความเป็น street style นิดๆ มีความแบบว่าผสมกับเสื้อผ้าที่มันไม่ค่อนค่อนข้างที่จะไม่จ๋ามากครับ แต่ว่าเราเน้นไปที่วัตถุดิบที่มันดูแบบแข็งแรงคงทนและดูแบบ
อืม
เออ
เท่ๆ
ใช่ มันดูให้มัน ดูมี
heavy
ใช่รุนแรงนิดๆ มีหัวแบบรุนแรงหน่อยๆ อันนี้เราก็ลอง
สไตล์ที่มาแรงๆเนี่ย ตอนนี้คืออะไรคะถ้านักศึกษาศึกษาเรื่องเทรนด์ตอนนี้อยู่เนี่ย
เป็นตอนนี้มันก็ตอนนี้ที่เห็นบ่อยๆ ก็เห็นเห็นหลายๆแบรนด์ก็อาจจะมีเป็น pop art มาเล่นนะครับผมที่เห็นบ่อยๆ แล้วก็ร็อกนี่ก็มาเยอะมากตอนช่วงนี้
ค่ะ ลักษณะของงานที่มีการเอาวัสดุต่างๆมาปักตกแต่งเนี่ยก็จะค่อนข้างมาแรงนะคะ
ใช่
แล้วก็ปกสำเร็จรูปตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้กับเสื้อผ้าในหลายๆรูปแบบได้นะคะแล้วก็หลายๆโอกาสด้วยมันก็จะสร้าง มูลค่าเพิ่มให้กับตัวผลิตภัณฑ์นะคะจากปกธรรมดาที่ไม่มีลวดลายอะไรนะคะเราก็สามารถปักตกแต่งแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสไตล์ต่างๆได้นะคะ เอ่อส่วนที่ใช้นะคะส่วนที่ใช้ในการ เย็บเข้าไปเนี่ย โอโจ้เลือกเป็น N
วันนี้เราใช้เป็น N เบอร์ยี่สิบครับ
เป็น N นะคะ N เบอร์ยี่สิบนะคะ
แล้วก็ใช้เป็นด้ายปักพวกลูกปัดอะไรอย่างนี้
บางส่วนก็จะใช้เส้นด้ายค่ะ
ครับผม อันนี้พอเราได้แบบที่ถูกใจแล้วเราก็จะเริ่ม เริ่ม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 เย็บนะครับ อาจจะแบบถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนก็ได้ว่ารูปแบบที่เราวางไว้ตอนแรกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อจะได้ดูแบบนะคะว่าเออที่เราวางไว้
ใช่ ลักษณะเป็นยังไงจะได้แบบ
แล้วก็ ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาออกก่อนใช่ไหมขนาดของหมุดเนี่ยนะคะ เอ่อถ้าเราจะเลือกซื้อเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายๆขนาดนะคะตรงตรงตรงหมุดอันนี้ก็จะมีสีเงินสีทอง
ครับ
นะคะส่วนที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะมีสองขนาดนะคะ จริงๆยังมีวัสดุอื่นที่สามารถนำมาเล่นกับสไตล์ล็อกได้อีกเยอะ อย่างเช่นหมุดหมุดสีเงินตรงนี้เราใช้วิธีตอกเข้าไปกับผ้าได้เลย จะมีตัวล็อกนะคะ ตอกอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเลื่อมนะคะ เลื่อมที่เป็นสำเร็จรูป สามารถที่จะเย็บติดเข้าไป ที่ ปกเสื้อได้เลย อธิบายตอนทำนิดนึงดีไหมคะ
เอ่อเวลาเย็บนะครับผมก็ผมก็จะใช้เป็นเย็บสองรอบนะครับ เพราะว่าเพื่อให้เกิดความแน่น
การเย็บที่ใช้เอ็นกับใช้เส้นด้ายเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะคะ เย็บเอ็นจะยากกว่า
ยากกว่าด้วย
แต่ว่าความแข็งแรงก็จะ มีมากกว่าด้วยนะคะ
มากกว่า
ในขณะที่เส้นด้ายเนี่ยจะเย็บง่าย แต่ว่าถ้าใช้ไปนานๆก็จะลุ่ยขาดได้ง่าย สามอันพอก่อนไหม ค่ะ
ได้
เดี๋ยวยกให้พี่เขาดูเลยค่ะ
อันนี้เราก็เริ่ม เริ่มจากมุมก่อนนะครับผม จะได้เป็นพอเสร็จจากมุมมันก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับพอเราเริ่มเบิกปักหมุดเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนด้ายใหม่ให้มันเป็นด้ายธรรมดาครับ เพื่อว่าเราจะได้ร้อยลูกปัดเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มการร้อยลูกปัด ลูกปัดที่ใช้ก็จะมีเป็นป้องอ้อยเล็กครับ ป้องอ้อยสีขาวบ้าง สี สีเทาบ้างครับผม แล้วก็ให้มันเป็นลักษณะที่มีความมันวาวนิดๆนะครับผม แล้วก็มีลูกปัดเล็กๆนะฮะ เราก็จะเริ่มอันดับแรกอาจจะแบบไม่เคยทำก็ลองโปรยๆดูก่อนว่ามันเหมาะไหม มันเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายๆแบบลองลงโปรยๆดู ถ้าเราแบบโอเคเราแบบ มันน่าสนใจ เอ้ยมันดูดีแล้ว เราก็เทออกแล้วก็เริ่มทำ หรือเราจะถ่ายรูปไว้แบบคราวที่แล้วก็ได้ครับผม
ปองอ้อยก็จะมีหลายสีนะคะ สีน้ำเงินก็สวยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลือกได้ คือวัตถุดิบตรงนี้มันเหมือนกับเป็นการทำให้ตอนแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะโล่งถ้าเกิดเราปักหมุดอย่างเดียวครับผม เราก็เลยหาตัวอื่นมาเล่นสอดแทรกเข้าไปให้มีลูกเล่นให้มีให้มีความแบบว่าล็อกแบบดูไม่ดุดันมากจนเกินไปดูแบบเออมีความไฮโซหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ล็อกไฮโซค่ะ เป็นล็อกแบบไฮโซ ถ้าเราใช้ หมุดที่เป็นสี่เหลี่ยมสำเร็จรูปแบบนี้นะคะมันจะไม่มีตัวที่เรา ร้อยให้เราเย็บนะคะ แต่เราสามารถที่จะใช้กาว นะคะ ใช้กาวติดเข้าไป แล้วก็เส้นของของ ตัววัสดุตัวนี้เราสามารถที่จะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆได้นะคะ ชิ้นเล็กๆ หรือจะแบ่งเป็นเส้นยาวๆ ซึ่งงานตัวอย่างที่ได้ดีไซน์ไว้นะคะ ก็จะมีการออกแบบ เอามาติดแบบนี้ สำหรับกาวที่ติดก็จะเป็นกาวที่ใช้ติดสำหรับวัสดุอันนี้โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งจะทำให้ ไม่เห็นรอยของของกาวที่ติดอยู่ค่ะ ในส่วนนี้เป็นขั้นตอนที่เราได้ทดลองทำ สาธิตให้ดูแล้วนะคะ ว่าจะเป็นส่วนของการปัก เย็บหมุดเข้าไปนะคะ แล้วก็มีการปักป้องอ้อยเล็กๆผสมผสานเข้าไปนะคะ แล้วก็มีป้องอ้อยที่เป็นสีทองอันใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ส่วนนี้ก็จะขั้นตอนก็จะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า
ฉบับสมบูรณ์
จาก ค่ะฉบับสมบูรณ์ที่เวลาเอามาอยู่กับ นางแบบแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ผู้ที่สวมใส่ ปกสไตล์ Rock นะคะ จากคราวที่แล้วเนี่ยเราเป็นสไตล์วินเทจหวานๆใช่ไหมคะ ในคราวนี้เราก็จะ เป็นปกที่เป็นสไตล์เท่ๆ จากสาวหวานก็จะเป็นสาว ห้าวๆดุๆ แต่ก็ยังมีความเท่อยู่ในตัวนะคะ ค่อนข้างจะเป็นร็อกแบบไฮโซนิดๆนะคะ
ใช่ครับ